รู้ไหม ของฟุ่มเฟือยคือกับดักที่ทำให้คุณไม่รวยสักที แก้ได้ใน4ขั้นตอนง่ายๆนี้ 1. ตั้งงบประมาณก่อนซื้อกำหนดว่าเดือนนี้จะใช้เงินเท่าไหร่สำหรับแต่ละประเภท เช่น อาหาร เสื้อผ้า ของใช้ส่วนตัว จะช่วยให้รู้ว่าอะไรที่จำเป็นจริงๆ และลดการซื้อของที่ฟุ่มเฟือย 2. เปรียบเทียบราคาหรือหาส่วนลด ตรวจสอบโปรโมชั่นหรือใช้แอปเทียบราคา เพราะคุณจะได้ซื้อของที่มีคุณภาพดี และได้ราคาที่คุ้มค่า แทนการซื้อของที่ราคาถูกแต่ได้คุณภาพต่ำ 3. ซื้อแบบวางแผนล่วงหน้า ให้คุณวางแผนสิ่งที่ต้องการจะซื้อเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือน และพร้อมตั้งงบประมาณไว้ให้ชัดเจน วิธีนี้จะช่วยลดการซื้อของเพราะความชั่ววูบได้ และจะทำให้เราโฟกัสแค่ของที่จำเป็นจริงๆ 4. รอช่วงลดราคาหรือใช้โปรโมชั่นอย่างชาญฉลาด ให้คุณรอซื้อของที่จำเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือมีส่วนลด จะทำให้คุณได้ของที่มีคุณภาพดีและคุ้มค่า แต่ก็ควรระวังอย่าซื้อของฟุ่มเฟือยจนเกินไป เพียงเพราะลดราคา ซื้อของฉลาดไม่ได้ยาก แค่คุณต้องตั้งงบก่อนซื้อ ทำ list สิ่งที่จำเป็น และรอ 24 ชั่วโมงก่อนตัดสินใจ ลองปรับใช้ดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน แล้วคุณมีเทคนิคการซื้อของแบบไหนบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันเลย ขอให้ทุกคนชีวิตดี มีตัวช่วยกันเยอะๆนะคะ